สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 53 แล้วนะคะ มาฝึกอ่านเขียนภาษาไทย กับคุณครู Ratwadee Samart นะคะ คลิปนี้คุณครูจะนำเสนอมาตราตัวสะกดนะคะ ตามคุณครูต่อเลยค่ะ มาดูมาตราตัวสะกดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ที่เป็นหมวดมาตราตัวสะกดในภาษาไทยนะคะ มาดูมาตราแรกเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กอกา แม่กอกาเป็นมาตราที่ไม่มีตัวสะกด เช่นคำว่าเสื้อผ้า ไก่แจ้ งู น้ำ เห็นไหมคะ ไม่มีตัวสะกดเลย มาดูมาตรา ที่มีตัวสะกดนะคะ มาดูมาตราตัวสะกดแม่กกนะคะ แม่กกก็คือมีตัวกอไก่สะกดตรงตามมาตราเลยนะคะ เช่นคำว่าหมวก เห็นไหมคะ มีกอไก่นะคะครูใส่สีแดงๆไว้อยู่นะคะกอไก่เป็นตัวสะกดนะคะคำว่าหมอกนะคะ มีกอไก่เป็นตัวสะกด และในมาตราตัวสะกดแม่กกนี้ มีตัวสะกด ที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แต่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ ก็มีตัวขอไข่คอควายคอระฆังนะคะ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา แต่อยู่ในหมวดของ แม่กกนะคะ อยู่ในหมวดของแม่กก ที่ อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ เช่นคำว่าเมฆเห็นไหมคะคอระฆังสะกดอ่านออกเสียงเหมือนเอากอไก่สะกดนะคะ สุนัขเห็นไหมคะขอไข่สะกด แต่ อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ และก็ล้ำยุคเห็นไหมคะ ยุคนะคะคอควายสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะขอไข่คอควายคอระฆังอยู่ในมาตรา แม่กกนะคะ จะอ่านออกเสียงเหมือนกอไก่สะกดนะคะ ตามคุณครูต่อเลยนะคะ มาดูมาตราตัวสะกดแม่กงนะคะ แม่กงก็คือคำที่มีงองูเป็นตัวสะกด เช่นคำว่าฟักทองนะคะ เห็นไหมคะ งองูสะกดนะคะ มะม่วง 12 ใกล้เคียงนะคะ มาดูมาตราตัวต่อไปนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กด แม่กดนี้คือคำที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ เช่นคำว่าขวดนะคะ ดอเด็กสะกด นิดหน่อยนะคะ ดอเด็กสะกดคำว่านิดนะคะ คัดลอกนะคะ มีดอเด็กสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ ดอเด็กสะกดเป็น ตรงตามมาตรานะคะ และมีตัวอื่นๆอีกนะคะ หลายตัวเลยนักเรียนดูเลยนะคะ ตัวพยัญชนะเหล่านี้อยู่ในมาตราแม่กดนะคะ เวลาไป ผสมกับคำไปเป็นตัวสะกดนะคะไปเป็นตัวสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกด พยัญชนะเหล่านี้ให้นักเรียนจำเองนะคะจำเลยนะคะว่ามีตัวอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนได้จำเลยนะคะเมื่อไป อยู่ในรูปของคำแล้วให้อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะ พยัญชนะเหล่านี้เป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตราเวลาออกเสียงให้ออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะเช่นคำว่า รัฐบาลนะคะเห็นไหมคะถอฐานตัวสะกดแต่อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะรถยนต์นะคะเห็นไหมคะเหมือนดอเด็กสะกดเลยคำว่ารถนะคะรถหวานนะคะเหมือนดอเด็กสะกดนะคะราษฎรวินิจฉัยนะคะนักเรียนจำนะคะแต่ละมาตรานะคะตามคุณครูต่อค่ะ มาดูมาตราตัวสะกดแม่ต่อไปนะคะคือแม่กลแม่กลก็คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดตรงตามมาตราเช่นคำว่านอนนะคะเห็นไหมคะนอหนูสะกดนะคะสืบสานนะคะนอหนูสะกดหวานอย่างนี้นะคะนอหนูสะกดและมีตัวอักษรพยัญชนะตัวอื่นที่ อยู่ในมาตราแม่กลไม่ตรงตามมาตรานะคะแต่เวลา เป็นตัวสะกดนำไปสะกดแล้วอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดนะคะก็มีตัวรอเรือลอลิงรอจุรายอผู้หญิงนอเนนนะคะเป็นตัวสะกด ไม่ตรงตามมาตรานะคะแต่ออกเสียงเวลาไปผสมคำไปเป็นตัวสะกดแล้ว เมื่อไปเป็นตัวสะกดแล้ว อ่านออกเสียงเหมือนนอนหนูสะกดนะคะเช่นรัฐบาลเห็นไหมคะลอลิงสะกดนะคะแต่อ่านออกเสียงเหมือนนอนหนูสะกดนะคะการบ้าน คูณหารกาญจนบุรีบึงกาฬเห็นไหมคะ เอานำพยัญชนะเหล่านั้นมาสะกดแต่อาจออกเสียงเหมือนนอนหนูสะกดนะคะตามคุณครูต่อเลยค่ะ ต่อไปมาดูมาตราตัวสะกดแม่กบนะคะแม่กบก็คือคำที่มีบอใบไม้เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราเช่นกบรับทราบนะคะเห็นไหมคะบอใบไม้เป็นตัวสะกด และก็มีตัว พยัญชนะ ตัวอื่นอีกที่มาสะกด จะอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดก็มีตัวปอปลา พอพานนะคะฟอฟันพอสำเภานะคะเป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราแต่ออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดนะคะเมื่อนำไป สะกดแล้วจะอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดเช่น ลาบปากนะคะ เห็นไหมคะพอสำเภาสะกด แต่อ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดนะคะ บุญบาปเห็นไหมคะปอปลาสะกดอ่านออกเสียงเหมือนบอใบไม้สะกดนะคะ ทัพพียีราฟนะคะ นักเรียนลองฝึกดูนะคะ ฝึกบ่อยๆแล้วนักเรียนจะเก่งเองนะคะ ตามคุณครูต่อค่ะ มาดูตัวต่อไปค่ะ มาตราตัวสะกดแม่กลมนะคะ แม่กลมคือคำที่มีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ตรงตามมาตรานะคะ เช่น กระเทียม ขนม กลม มะขาม ชามนะคะ เห็นไหมคะ มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ แม่กลมตามคุณครูต่อนะคะ มาดูมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ แม่เกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ เช่น กล้วย หมาย ทราย สวย รวย อร่อย เห็นไหมคะ แม่เกยคือยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ตามคุณครูต่อนะคะ นักเรียนมาดูมาตราตัวสะกดตัวสุดท้ายนะคะ แม่เกิล แม่เกิล คือคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ เช่น มะนาว ค้างคาว เจ้าสาว ลาว นะคะ มีวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดทั้งหมด 8 แม่นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกนะคะ แล้วก็แม่ที่ 9 แม่แรกๆเลยก็คือมาตราตัวสะกดที่เป็นแม่กอกาที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เรียนรู้แล้วก็จดจำนำไปใช้นะคะ นักเรียนคะ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับมาตราตัวสะกดไปหมดทุกมาตราแล้วนะคะ ให้นักเรียนฝึกจำนำไปใช้ให้ได้นะคะ แล้วก็ฝึกอ่านบ่อยๆ ฝึกเทียบบ่อยๆนะคะ เทียบเสียงบ่อยๆนะคะ จำให้ได้นำไปใช้ให้ได้นะคะ เมื่อนักเรียนเรียนรู้แล้ว ให้นักเรียนส่งคลิปนี้ต่อแชร์ต่อนะคะ เพื่อให้นักเรียนคนอื่นๆที่ยังไม่รู้จัก คุณครูได้มารู้จักคุณครูได้มาเรียนรู้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษและก็ภาษาไทยนะคะ ในช่วงชั้นที่1นะคะ นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนได้ เป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษที่เป็นพื้นฐานสำหรับนักเรียนช่วงชั้นที่1จริงๆนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้คุณครูนะคะ กดติดตามคุณครูด้วยนะคะ คลิปหน้าคุณครูจะนำเสนอแบบฝึกนะคะ เพื่อให้นักเรียนมาฝึกทบทวนความ จำของนักเรียนที่เรียนไปแล้วว่านักเรียนเรียนรู้เข้าใจขนาดไหนแค่ไหนนะคะ อย่าลืมติดตามคุณครูนะคะสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ